ฆฝนบนฟ้าพาลมหนาวสั่นใจฉันไม่อาจปิดบังความจริงจากหัวใจ เหงายิ่งกว่าเหงา ทำไมต้องเป็นเรา ที่อ่อนแออย่างนี้ ชีวิตฉันเคยดีกว่านี้ ตอนนี้เหมือนแสงในเปลวเทียนนั้นริบหรี่ฉันมองเห็นส่วนต่างลึกลงในช่องว่างฉันเดียวดาย ชีวิตเงียบงันตั้งแต่เช้า จนดึกแงนมองดูดวงเดือนยังไร้ดาวเมฆฝนบนฟ้าพาลมหนาวสั่นใจฉันไม่อาจปิดบังความจริงจากหัวใจ เหงายิ่งกว่าเหงา ทำไมต้องเป็นเราที่อ่อนแออย่างนี้ ไม่แค่ใครสักคน ฝนและลมที่โหมกระหน่ำยืนอยู่ลำพัง หนาวจนใจแทบขาด ได้แต่มองฟ้าเมื่อไร จะเช้า คนมากมายร้อยพันทำไมมันต้องเป็นฉันบ่อยครั้งมีน้ำตาอยู่ข้างกันเป็นเพื่อนเยียวยา อยากผู้คนหลากหลาย มีแต่เสียงคำครวญจากหัวใจ เหงายิ่งกว่าเหงา ทำไมต้องเป็นเรา ที่อ่อนแออย่างนี้ ไม่แค่ใครสักคน ฝนและลมที่โหมกระหน่ำออกไปจากใจไกลไกลได้ยิ่งดี เหงายิ่งกว่าเหงา ทำไมต้องเป็นเรา ที่อ่อนแออย่างนี้ ไม่แค่ใครสักคน ฝนและลมที่โหมกระหน่ำ ยืนอยู่ลำพัง หนาวจนใจแทบขาด ตั้งแต่มองฟ้าเมื่อไร จะเช้า
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ผมบอม Retrospect นะครับผม
ครับ Non Retrospect ครับ
ครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเพลงเหงายิ่งกว่าเหงากันครับผมก็เป็น
เพลงใหม่ล่าสุดของเราเนอะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับใช่ เพลงนี้ เรียกว่าเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าทางคอร์ด สำหรับ Retrospect แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากสำหรับวงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับ
อืม
เพลงในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เขาเล่นกันมาเยอะแล้ว
เราเพิ่งเคยเล่นเพลงแรกนะ C A minor F G เนี่ย
เราเพิ่ง เคยแรก ใช่ก็คือมันเป็นแบบทางคอร์ดง่ายๆเลยเดี๋ยวกีตาร์โปร่งก็เล่นได้เพลงนี้คิดว่า น้องๆหลายๆคนน่าจะแบบเล่นกีตาร์โปร่งแล้วก็ร้องสนุกดี
น่าจะชอบด้วยเนอะ
นะครับผมก็ เพลงนี้เอกลักษณ์หลักๆก็คือมันจะมีเรื่องของการเกากีตาร์แล้วก็สำเนียงที่พี่น๊อตสร้างขึ้นมาส่วนเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังดูพี่น๊อต เล่นให้ฟังทีละท่อนแล้วกันนะครับ
ก็ท่อน A เนี่ยจริงๆจะมี2ลายครับเป็นลายที่เราเล่นเป็นลายกีตาร์ไฟฟ้ากับอีกลายหนึ่งเป็นลายกีตาร์โปร่งที่พี่โนเล่นแต่ว่าถ้าเราเล่นจริงเนี่ยเราคงจะผสม2อันให้มัน balance balance กันก็เล่นก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับ ประมาณนี้
แล้วก็อันนี้เป็นท่อน intro เลย
ใช่
ท่อน intro เลยส่วน
ซึ่งจะเล่นไปถึงใน A เลยก็เล่นแบบเดียวกัน
ใน A ก็จะเล่นแบบเดียวกันด้วย
ใช่ใช่
ครับผมแล้วก็ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าในตัวของ master เพลงนี้เองเนี่ยเราจะไม่เล่นอย่างนี้เราจะไม่เล่นตัวไม่ได้เล่นตัว
ใช่ จะไม่ได้เล่นเยอะขนาดนี้
pedal bass ไว้ก็คือจะเล่นแค่ข้างล่าง
ใช่ใช่
เล่นเป็น
ก็เป็นประมาณ
ก็คล้ายๆกันแต่ว่าน้อยกว่า
ประมาณนี้ คล้ายๆกันเล่นน้อยกว่า
ครับผม ก็ หลังจากตรงนี้มีอะไรอีก
ก็เป็นท่อนดีก็ไม่มีอะไรก็เป็นตีคอร์ดธรรมดา
ท่อนดีก็เป็นตีคอร์ดธรรมดา
ก็แต่ว่ามีท่อนฮุกเนี่ยที่ นอกจากคอร์ดที่เราเล่นเป็นพื้นแล้วเนี่ยก็จะมีลายเติมขึ้นมา
อืม
ก็เป็นอารมณ์เป็นลายคู่3อีกแล้วเป็นคู่ประสานกันก็คือจะเล่น ปกติคอร์ด อย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่า อย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าเราจะมีลายข้างล่างเติมขึ้นมาด้วยก็จะเล่นเป็น
จะอยู่ข้างหลังลึกๆหน่อย
ใช่เป็นลายลึกๆก็ที่บางทีอาจจะนึกว่าเอ้ยเล่นเป็นคอร์ดปนกันหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆเราเล่นแยกเป็นสองลายใช่ครับ
เล่นแยกกันนะ ครับผมหลังจากตัวเสริมตัวนี้ปุ๊บก็
ไปเข้าโซโล่เลย
เป็นโซโล่เลยโซโล่ยังไงบ้าง
ใช่ครับ
แล้วแนวคิดโซโล่นี่คือมันมาจากประมาณยังไงบ้าง
ก็คือเราจะชอบเล่นเป็น เป็นอารมณ์แบบเป็นสไลด์ครึ่งเสียงให้มันแบบให้มันอารมณ์แบบกึ่งๆแบบฟิวชั่นแจ๊สนิดนึง
อืม แต่สังเกตว่าจะใช้แบบพยายามย้ำ motif
ใช่ใช่ใช่
มากๆย้ำ ปาเดปาดือปาเดดดือปาดือไปเรื่อยๆ
ใช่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 
motif ก็คืออะไรบ้างไงดี motif ก็คือ เหมือนความรู้สึกหลักของ verse นั้นๆของคำพูดนั้นๆอย่างเช่นแบบสมมติ
อืม
motif มาแบบแปเด เราจะตาเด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 คือคนละโน้ตกันแต่ว่าลักษณะการเล่นเหมือนกันอะไรเรียกเป็นการซ้ำ motif อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อารมณ์เหมือนเวลาคนแต่งทำนองเสียงร้องเนอะเขาก็อยากให้แบบเมโลดี้มันติดหูก็ในกีตาร์ก็น่าจะคิดคล้ายๆกัน
อืม อืม
ประมาณนั้น
โอเคโซโล่ให้ดูช้าๆสักทีหนึ่ง
ครับ
ครับผมก็จะเป็นประมาณนั้นครับผมแล้วก็มีตรงไหนอีกเพลงนี้
จะมีก็มี
ท่อนจบท่อนออกใช่ไหม
ท่อนจบ
ท่อนจบก็จริงๆจะมีตัวลายกีตาร์ที่มันเป็นลายพื้นแล้วก็จะมีตัวตรงที่เป็น
ใช่
ลาย
เสริมขึ้นมาให้มันแบบให้มีอะไรแบบเป็นวิ่งๆนิดนึง
เสริมเข้ามาด้วย ให้มี texture หน่อย
ใช่
ลองฟังดู ครับผมสำหรับวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอเนาะก็เพลงที่ ได้ สอนไปได้โชว์วิธีการเล่นไปในวันนี้ก็ เป็นเพลงที่คิดว่า เหมาะสำหรับการฝึกหัดสำหรับคนที่ ตั้งแต่ขั้น basic เลย นะครับคือไม่จำเป็นต้องเก่งมากก็สามารถเล่นได้แล้วก็ สำหรับคนที่พอจะเล่นได้อยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบฝึกหัดที่ดีอันหนึ่งให้ฝึกฝีมือได้นะครับแล้วก็ส่วน ถ้าเกิดว่าจะเอามันๆจริงๆเดี๋ยวรอ เดี๋ยวมาแน่เพลงหน้านะครับผมก็ ยังไงฝากติดตาม Retrospect ด้วยก็เข้ามาไลค์กันใน Facebook ของวงก็ได้นะครับFacebook แล้วก็ search คำว่า Retrospect เดี๋ยวก็จะมีภาพของเราขึ้นมาเองแล้วก็เข้าไปไลค์ก็นั้นก็จะมีอะไรให้เล่นหลายอย่างมีเกมกิจกรรมอะไรให้เล่นแล้วก็มีข่าวคราวของพวกเราให้ติดตามตลอดเวลา
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่โจมิวสิกแล้วก็พี่กบพี่นุ่นด้วยนะครับที่
ครับผม
ให้พวกเรามาได้ถ่ายทำมันที่สถานที่แล้วก็เครื่องดนตรีของพวกเราด้วยครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ เครื่องดนตรีทุกชิ้นนี้จากที่นี่หมดเลย
เหงายิ่งกว่าเหงา ทำไมต้องเป็นเรา ที่อ่อนแออย่างนี้